วันนี้ผมจะเอารถราคา ยี่สิบ บาท มาแต่งให้แรงเหมือนรถหลักพัน มาดูกันนะครับว่าผมจะทำได้หรือเปล่า และมันจะแรงจริงไหม
นี่คือรถบังคับราคา ยี่สิบ บาท เดี๋ยวเราลองมาแกะดูดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้าง นี่มีอันนี้แถมมาด้วยเนี่ย รีโมท โอ้ให้ตายเถอะ สายมันหลุดเรียบร้อยแล้ว <laughs> ผมน่าจะต้องต่อใหม่แล้วล่ะ ลองแกะซิ โอ้ โอ้หัก <laughs> หักเลยอะเพจหัก โอ้โห มาเป็นเฟืองแบบนี้เลยอะโอเค เดี๋ยวลองต่อสายดูฮะ โอเค ตอนนี้เชื่อมเรียบร้อยแล้ว มาเดี๋ยวเรามาลองเล่นกัน โอเค เดี๋ยวมาลอง test ดิ วู้ ฮ่า <laughs> มาพร้อมแล้ว let's go วู้ ไปหน้าถอยหลังได้อย่างเดียวอ่ะ ว้าว แต่สำหรับผมมันยังเฉยๆไปทุกคน ยี่สิบ บาทมันต้องแรงกว่านี้ดิ เดี๋ยวลองเปลี่ยนมอเตอร์กัน สำหรับมอเตอร์ผมใส่เป็นมอเตอร์มังกรแดงแล้วกันทุกคน ฮ่าฮ่า อ่ะเดี๋ยวลอง test ก่อนจะใช้ได้หรือเปล่า อ้าว เรียบร้อย ใช้ไม่ได้ว่ะ โหฐานน่าจะอ่อนเกินไปว่ะ เรียบร้อยครับทุกคน ใช้ไม่ได้ ฐานมันน่าจะอ่อนเกินไปว่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมใส่ speed แทนแล้วกัน ฐานนี้ใช้ได้แน่นอน โอเคสำหรับแบตเดี๋ยวผมจะใส่เป็น สามจุดเจ็ด ก่อนแล้วกัน มาทดสอบดิ ใช้ได้ไหม โอ้ โอ้ไม่หมุนว่ะ น่าจะแน่นเกินไปป่ะ อ๋อ มันไม่เข้าล็อก โอ้โถเอ้ย เอ้ยหมุนแล้วเว้ย มันฝืดเกินไปทุกคน เฟืองตัวนี้มันน่าจะติดเกินดูดิ มันน่าจะติดเกินแน่เนี่ย ว้าว โอ้โห อุ้ยโคตรแรงเลยว่ะ อ่ะเดี๋ยวลองไปวิ่งดิ อ่ะทดสอบ โอ้ โอ้โหวิ่งไม่ไป อ่ะแต่ดูความแรงฮะ โอ้โห มันแรงนะแต่ว่ามันมันไม่ไปอ่ะ เพราะว่าหนักเกิน โอ้โหแม่งจะวิ่งอย่างเดียวดูดิ พอก่อนพอก่อน speed แม่งจะไหม้ว่ะ ใส่มอเตอร์แรงแล้วมันวิ่งไม่ออกว่ะทุกคน น่าจะเป็นเพราะยางมันเป็นแบบเนี้ย มันเป็นพลาสติก มันก็เลยกองแก๊งไปหน่อย โอเคไม่เป็นไร งั้นเราทำให้มันเจ๋งกว่านี้แล้วกัน ไอตัวนี้ก็ทิ้งไปเลย แต่ผมจะสร้างเพจใหม่ทุกคน ทำเป็นทางตรงเลยแล้วกันนะ เออ เดี๋ยวฉันจะใช้แกแค่ body แล้วกัน ไป เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะแรงขนาดไหน ไปลุยกันเลย โอเคทุกคนสำหรับเพจเนี่ยผมจะใช้เป็นแผ่นอะคริลิกแล้วกันทุกคนนี่แผ่นหนาๆเลยประมาณสามมิลนะฮะ อ่าแข็งแรงทนทานแน่นอน แล้วก็ห้องเครื่องเนี่ยผมจะใช้เป็นนี่นะฮะ เป็นห้องเครื่องของรถกระป๋อง ส่วนชุดหน้าผมจะทำเป็นรถแดกนะครับ อ่าไม่สามารถเลี้ยวได้เนาะเพราะว่าอยากให้มันนิ่ง นี่ผมจะใช้เป็นล้อนี้แล้วกันล้อซิ่งล้อซิ่ง ของพวกรถแบบรถจิ๋วๆอ่ะรถเหล็กเดี๋ยวทุกคนนี่ผมจะใช้ล้อนี้ อันที่จริงผมมีหลายลายนะแต่ว่าดูคร่าวๆแล้วล้อนี้เข้าสุดแล้วเนี่ยอ่า โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตามันเป็นยังไงนี่โอ้โห ทรงอย่างเตี้ยนี่ครับเสร็จเรียบร้อยนะครับอ่ะที่แรกผมจะใส่เป็นห้องเครื่องของรถกระป๋องธรรมดานะครับแต่เปลี่ยนใจนะครับเพราะว่ามันไม่แรงนะครับมันใส่กับมอเตอร์พวกมังกรแดงแล้วแบบไม่ค่อยจวดเท่าไหร่ผมก็เลยใส่เป็นอ่าหนึ่งแปดศูนย์แทนแล้วกันนะโอ้โหเพจเป็นเพจอะคริลิกใสเลยนะครับนี่เพจใสๆเลยแล้วก็ผมไม่มีเครื่องเจียร์เฉยๆนะครับถ้ามีเครื่องเจียร์เนี่ยผมว่าจะแบบไล่เบาอยู่นะแต่อันนี้คือไม่มีเครื่องเจียร์ครับเอาเล่นแบบนี้ไปก่อนเออแต่ก็เบาเหมือนกันนะเนี่ยอะคริลิกเนี่ยมันเบาอยู่แล้วนะ และถ้ายิ่งเป็นพวกแบบว่าคาร์บอนไฟเบอร์จะเบากว่านี้นะฮะแต่อันนี้ก็คือก็เบาอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะฮะนี่อ่ะเดี๋ยวดูชุดหน้านี่ ล้อจิ๋วๆฮะนี่เลี้ยวไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นรถแดกโอ้น้ำหนักเบามากมันจะหนักๆอยู่ตรงท้ายอะทุกคนเพราะว่ามันเป็นมอเตอร์นะแล้วก็เป็นพวกแบบห้องเครื่องอาจจะมีน้ำหนักนิดหน่อยเดี๋ยวมาดูกันนะว่ามันจะแรงไหมไป Let's go อันนี้ไม่มี servo นะครับ โอ้ย เสียงเหมือนรูดนะ เห็นไหมรูดแล้วเรียบร้อย
ตรงนี้คงจะไม่ปลอดภัยอีกต่อไป
ไม่ปลอดภัยเดี๋ยวผมไปเอากาวมาหยอด
กลัวน้องตื่น
เฮ้ย
ใช่
พูดเลย อุ้ยปล่อยเลยครับ ตำดากเรียบร้อยเฮ้ยแต่มันแรงจริงว่ะ
หักเลย ลองจับเวลาไหมทำไมมันแรงแท้
เอ้ยลอง เนาะเอาลองลองลองสักหน่อยไป
ใช่ไหม
Let's go
หนึ่งจุดเจ็ดแปด
โอ้เอาจากหนึ่งจุด้ห้าไปสามสองหนึ่ง
โอ
let's go
หนึ่งจุดหกก่อนตก
ถ้าใส่ล้อนันยางน่าจะขี่กว่านี้นี่เป็นล้อยางธรรมดาไม่มีน้ำมันดีบเลยดีดผ้า ดีดผ้าสักหน่อย เพื่อความตรงอ่าพร้อมแล้วขานี่ตรงแน่
แม่นนี่
งาน ชนขี้นก พร้อมสามสองหนึ่ง let's go อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสรุปแบตน่าจะหมดทุกคน โอ้คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละนี่แบตหมดแบบดับอนาถเลยอะดูอะแต่แรงอยู่นะคันนี้แต่วิ่งยังไม่เต็มที่เลยใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ subscribe ให้ผมด้วยนะอ่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ย See you again next time. บ๊ายบาย.